เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเราเราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา ศัตรูที่ดูไม่ออกเพราะไม่ตีตราบอกว่าเป็นศัตรู แต่ผู้คนก็ยังยังรู้พฤติกรรมศัตรูประเจิดประจานศึกภายนอกยังไม่เท่าไหร่ ศึกภายในบอกได้นะหวาดหวั่น เมื่อการเมืองนำการทหารไปเสริมฐานสร้างตัว ให้รบกับศึกภายนอกเราไม่กลัวใครแต่รบศึกภายในบอกได้ว่าน่ากลัวมหันตภัยกำลังก่อตัวอยู่ในรั้วบ้านเรา จงแยกมิตรแยกศัตรู จงตื่นรู้อย่างกล้าหาญกระโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันตื่นเถิดทหารไทย ทอทหารก็เป็นคน มีชีวิต จิตวิญญาณอย่าก้มหัวเป็นวัวงานทหารตะกัว
ยายครับมีความรู้สึกยังไงครับ
ลำดับต่อไปเป็นพิธี
ดีใจ
นะครับมอบเงินเดือนเดือนแรก
ดีใจหลายบ่เห็นหลานมาเป็นทหารนี่
ดีใจว่าดีใจว่าดีใจหลาย
และแสดงมุทิตาจิตต่อผู้ปกครอง
เห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
เห็น
ของน้องๆทหารใหม่นะครับ
เป็นยังไงครับความเปลี่ยนแปลง
ดีใจจังมันบอกว่าถือ
โดยน้องๆทหารใหม่จะเป็น
บอกบ่ถึงเลยครับ
คนเดินเข้าไปหาท่านเอง
ตื้นตันเลยนะ
แล้วมื้อนี้หน่วยรอบแปดพันหนึ่งเพิ่นจัดกิจกรรม
นะครับท่านก็จะรอน้องๆที่บริเวณเก้าอี้
เป็นยังไงครับ ประทับใจบ่
ประทับใจจนว่าแจ้งเบิด
นะครับ ขอความกรุณานะครับ
โอ้ยครับครับครับภูมิใจเนาะ
ที่ผมประชาสัมพันธ์ไปรอบแรกนะครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับยาย
คนที่เป็นแฟน
ภูมิใจจ้า
ภูมิใจบ่ครับที่
ภูมิใจ
หน่วยรอบแปดพันหนึ่งเพิ่นจัดกิจกรรม
จ้า
ให้มื้อนี้เป็นไง
ภูมิใจเลยภูมิใจดีใจมากๆเลย
เคยเห็นบ่ครับกิจกรรมแบบนี้
บ่เคยเห็นบ่ได้เคยมาจักเที่ยบ่มีลูกมีหลานว่าจะมีนี่
ครับภูมิใจหลายบ่มีมีหลานมาเป็นทหารนี่
ภูมิใจหลายยังวะ
ครับแล้วอยากให้หลานเป็นทหารต่อบ่
อยากให้เป็นอยู่อยากให้เป็นอยู่ของ
ในความรู้สึกโอ้ ครับ
อันอยากให้ฝึกให้ได้พุ่นละมันหลานคือจังจบปหกหนึ่งจ้า
โอ้มันมีอ่าหน่วยเฮาน่ะมีจะจบป หกเขาให้เรียนกศนในค่ายได้
จ้า
จบป หกถ้าเป็นสองปีก็สิจบม สามก็สิจบม หกไปเรื่อยๆจังซี่ครับ
จ้าจ้า
นั่นแหละครับผมก็
ก็ยังว่าบอกมันอยู่น่ะให้มันไปเรื่อยๆ
โอ้ครับครับนั่นแหละครับแต่ว่าวิไอ้กรรมวิธีจังซี่นี่บ่เคยเห็น
จ้าบ่เห็น
เออภูมิใจหลาย
ภูมิใจหลายค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้าจ้า
พระชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกราน